จากวันนั้นถึงวันนี้หลายปีแล้ว ที่ดวงแก้วจากไปให้หวนหา ทั่วประเทศต่างเศร้าโศกและโศกา องค์ราชาขอก้มกราบตราบนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี พนักงานสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี
เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ขานรับนโยบายเชิงรุกของนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เรื่องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีต้องปลอดภัย โดยออกซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างถนนพระรามชุมชนตลาดล่าง พร้อมทั้งวางแผนดำเนินการติดตั้งไฟฟ้าและแสงสว่างในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆทั้งถนน ตรอก ซอย พื้นที่สาธารณะให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรีมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับ เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีออกซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างถนนพระรามชุมชนตลาดล่างเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน และสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยการดำเนินการในครั้งนี้ได้เปลี่ยนหลอดที่ชำรุดพร้อมซ่อมแซมวงจรไฟฟ้า ให้ใช้งานได้อย่างปกติ โดยการดำเนินการดังกล่าวถือเป็นหนึ่งในแนวทางปฏิบัติการเชิงรุกตามที่นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ให้นโยบายไว้กับคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่งหนึ่งในนโยบายที่สำคัญที่นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ให้ไว้คือ ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีต้องปลอดภัย ซึ่งไฟฟ้าแสงสว่างถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ประชาชนปลอดภัยทั้งจากอุบัติเหตุและจากการฉกชิงวิ่งราว ซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ขานรับนโยบายดังกล่าวจึงมีการสำรวจชุมชนไหนที่มีปัญหาไฟฟ้าดับจะดำเนินการเข้าซ่อมแซมในทันทีรวมทั้งได้วางแผนดำเนินการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆทั้งถนนตรอกซอยพื้นที่สาธารณะให้มีแสงสว่างเพียงพอเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรีมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และได้รับความสะดวกในการเดินทางสัญจร ลดความเสี่ยงปัญหาอาชญากรรม ซึ่งการให้บริการไฟฟ้าแสงสว่างสาธารณะแก่ประชาชน ถือเป็นภารกิจหน้าที่สำคัญประการหนึ่งของเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งหากพบเห็นระบบไฟฟ้าสาธารณะเสียหายหรือชำรุด สามารถส่งคำร้องมาที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีจะเข้าไปตรวจเช็ค และซ่อมบำรุง ซ่อมแซมเป็นลำดับต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าว สวัสดีครับ